ทำไมเป็นแบบนี้นะคะอ่ะ ภาคต่อนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู part แรกนะ เดี๋ยวพีทขออธิบายให้ฟังก่อนเนาะคือนักเรียนอ่ะเข้ามาถามพีทนะคะว่า หนูน่ะมีผู้ชายนะคะเขาอยู่ฮ่องกงแล้วเขาจะบินไป ลอนดอนนะแล้วทีนี้เขาบอกว่า กระเป๋าเขากับเอกสารเขาน่ะ ขึ้นเครื่องด้วยไม่ได้เขาจะส่งให้เรา มาที่ไทยนะคะแล้วทีนี้นะคะ พีทก็เลยบอกเข้าไปว่าอุ๊ย บอกปฏิเสธไปเลยนะคะว่าเรา ไม่อยากรับเอกสารของเขานะคะเพราะว่าคุณต้องรู้ไว้ก่อนนะเวลาที่คุณเดินทาง ในสนามบินหรือ airport นะเวลาที่ใครก็ตามนะมาฝากกระเป๋า ที่คุณนะคะ คุณอย่าไปรับฝากนะเพราะอะไรนะมันอาจจะมีสิ่งเสพติดหรืออะไรนะคะแล้วเขาก็อาจจะแบบว่า เข้ามาตรวจสอบแล้วคุณก็เป็นคนเฝ้ากระเป๋าใบนั้นอาจจะเป็นสิ่งเสพติดหรืออะไรเขาก็จับคุณนะคุณก็อาจจะว่าเอ้ยมันไม่ใช่ของฉันนะแต่ว่านะเขาอาจจะบอกว่า ก็คุณเป็นคนยืนเฝ้านะเพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ airport หรืออะไรก็ห้าม รับฝากกระเป๋าหรือของต่างๆนะคะโอเคอ่ะ มาต่อกันนะคะนะ ต่างชาตินะเขาพิมพ์มาอย่างนี้นะคะ เขาพิมพ์มาอย่างนี้เขาบอกว่านะ If you are not going to receive my luggage bag ปกติเราจะพูดคำว่ากระเป๋าเดินทาง luggage หรือว่า suitcase ใช่ไหมคะอันนี้เขาพูดมาว่า luggage bag that means you don't want to meet me in person นะอ่ะอีกรอบนะคะ If you are not going to receive my luggage bag that means you don't want to meet me in person นะตัดพ้ออ่ะ เห็นแบบนี้เป็นไรคะผู้ชายตัดพ้อนะตัดพ้อว่าหุยเธอน่ะ ไม่รับฝากของฉันแสดงว่าเธอน่ะ ไม่อยากเห็นฉันนะไม่อยากเห็นฉันแล้วละสิตัดพ้อแล้วนะตัดพ้อ ก็เลยทำให้เราก็อาจจะตกใจว่าอุ๊ย รู้สึกเขาเรียกอะไรรู้สึกเขาโยนความผิดมาให้เรานะ ต่อนะผู้ชายพูดต่อ because I can't go to Spain and come back to London นะฮะ and start coming to your country นะอีกรอบ because I can't go to Spain and come back to London and start coming to your country ก็คือนะคะนะ จากนะฮ่องกงมาลอนดอนลอนดอนสร้าง story ไปสเปนนะสเปน แล้วก็จะบินมาที่ไทยใช่ไหมคะ นะคะ แล้วพี่ผู้หญิงนะตอบไปนะคะว่า อ๋อ I beg you not to submit any of your documents before you come to Thailand นะ ก็เหมือนกับว่าผู้หญิงบอกว่าโอ้ฉันขอร้องคุณแหละไม่ต้องส่งอะไรมาให้ฉันสงสัยนะพี่เขาอาจจะแบบ ไป translate ใน Google อะไรนะก็ว่าไปนะคะ แล้วผู้ชายตอบกลับมานะคะว่า It cannot be possible It cannot be possible be possible แล้วก็ต่อมานะ That means you have to forget anything about me เขาจะโยนความผิดมาให้คุณแล้วนะเขาบอกว่า that means you have to forget anything about me ก็คือว่าคุณน่ะลืมฉันแล้วลืมเรื่องราวที่เราคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยทำให้คุณรู้สึกผิดแล้วผู้หญิงจะรู้สึกผิดแล้วนะ แล้วผู้ชายต่อมาเขาก็พูดว่านะ Do you think that if my company will allow me to visit Spain with my luggage bag, do you think that I will ask you to receive my luggage back นะคะ อีกรอบนะ Do you think that if my country will allow me to visit Spain with my luggage bag, do you think that I will ask you to receive my luggage back นะเดี๋ยวมาดามพีชแปลให้ก็คือว่า คุณน่ะ คิดถ้า company ฉันน่ะถ้าบริษัทฉันอนุญาตให้ฉันเอากระเป๋าไปสเปนได้เธอคิดว่าฉันน่ะ จะมาฝากกับเธอเหรอ พูดดูดีนะพูดดีๆนะ <laughs> นะอ่ะ โอเคนะ อันนี้ก็คือที่เขาส่งมาให้มาดามพีชดูนะที่นักเรียนส่งให้ดู มาดามพีชตอบต่อไปนะคะว่าอุ้ยมันดูแปลกนะทะแม่งทะแม่งเวลาการเดินทางของเราถ้าใครเดินทางบ่อยๆนะจะรู้ว่าในการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยมันจะมีการโหลดกระเป๋าลงเครื่องเพราะว่าเขาก็จะรวม กับตั๋วเครื่องบินอยู่แล้วมันจะประมาณ20 ถึง 30 กิโลฟรีนะหรือว่าจะ extra มันก็จ่ายใน กับตั๋วแล้วก็สามารถหิ้วกระเป๋าใบเล็กขึ้นเครื่องได้ไม่เกิน 10 ถึง 15 กิโลนะคะอันนี้สำหรับการเดินทางนะถ้าเราจะเอาขึ้น ไปเครื่องด้วยไม่ได้โหลดใต้ท้องเครื่องมันจะมีการโหลดกระเป๋าอยู่2โหลดนะโหลดแรกก็คือโหลด ลงใต้ท้องเครื่องโดยที่เราไม่ต้องหิ้วขึ้นเครื่อง มันจะมีเครื่องอัตโนมัติรับกระเป๋าเรามีบาร์โค้ดแปะตึ๊บแล้วมันก็จะไหลไปตามสายพานขึ้นเครื่องโดยที่จะมีคนเอาขึ้นเครื่องนะคะ และกระเป๋าใบอีกใบหนึ่งก็คือเราหิ้วขึ้นไป ใน ในเครื่องนะก็คือไม่เกิน 10ถึง15 กิโลแล้วแต่บริษัทที่กำหนดนะคะ มาต่อกันนะคะ มาดามพีชก็เลยบอกนะคะว่า any country will accept your luggage bag นะเขามา luggage bag เราก็ต้อง luggage bag ตอบกลับเนาะพีทบอกว่า any country will accept your luggage bag ก็คือว่า ทุกบริษัทน่ะ ทุกสายการบินเนาะมันจะพูดเพราะเราพูดเรื่องแบบเนี่ย เขารับกระเป๋าเธออยู่แล้วล่ะนะ I think you should don't worry นะพีทบอกไปนะว่าคุณน่ะไม่ต้องห่วงมากหรอกนะตีเนียนแล้วเขาเนียนมาเราก็เนียนไปนะ แล้วก็ ต่อมาก็บอก yes for you I want to meet you when you come to Thailand นะเราไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ว่าถ้าคุณมาก็เจอกันได้แต่ว่า ส่งของมาไม่รับแค่นั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดามพีชอ่านให้ฟังอีกรอบนะมาดามพีชว่า any country will accept your luggage นะคะเข้ามา bag แล้วก็ bag ตามนะ I think you should don't worry yes for you I want to meet you when you come to Thailand นะอันนี้ประโยคเต็มนะ โอเคนะมาดามพีชบอกเนาะทุกประเทศรับกระเป๋าเดินทางหมดแหละนะฉันคิดว่าเธอไม่น่าจะกังวลนะแล้วก็ ใช่ฉันต้องการเจอเธอแน่เวลาที่เธอมาไทยนะมาดามพีชก็ช่วยนักเรียนเขียนไปอย่างนี้นะอ่ะ ตอบมานะคะเพราะว่าพีทบอกว่า มาแบบนี้คงไม่ใช่คนปกตินะคะเพราะว่าคำล่าสุดของเขาบอกถ้าบริษัทฉันอนุญาตให้กระเป๋าเดินทางได้ทำไมฉันจะถามมาฝากกับคุณอะไรอย่างนี้นะคะนะ โอเคนะคะ และก็ ประโยคสุดท้ายนะคะ ที่เขาบอกนะคะว่า เขาบอกนะคะว่า ถ้าบริษัทฉันน่ะ อนุญาตให้ฉันเอากระเป๋าไปได้ทำไมฉันจะมาฝากคุณมาดามพีชพูดประโยคสุดท้ายไปนะว่า it's not my problem นะเวลาคุยกับฝอนะไม่ต้องไปแบบอุ้ยเกรงใจถนอมน้ำใจนะคะเพราะว่าเขามาในแนวนี้เราก็ต้อง เหมือนกับว่าอ่ะปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาใครนั่นเป็นปัญหาเขานะไม่ใช่ปัญหาเรานะแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเขายังจัดการปัญหาของเขาไม่ได้นะเขามาพึ่งอาศัยคุณแล้วคุณรอดู step ต่อไปนะว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะการที่เราตัดตั้งแต่ต้นลมนะเขาจะได้รู้ว่าอ๋อ ผู้หญิงคนนี้เขาก็มีเขาเรียกอะไร มี sense นะมีไหวพริบนะในการที่เฮ้ยฉันพูดมาแบบนี้เขารู้เขาคิดทันอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นนะเราอย่าตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ในการที่รับฝากกระเป๋ารับฝากเอกสารนะคะเพราะว่ามันจะมี คนที่โทรมาให้เหมือนอุ๊ยในนั้นมีของมีค่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้เสียค่าภาษีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะที่มาดามพีชเอามาแชร์ริ่งแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็เหมือนกับว่าอยากให้ทุกคนเนาะแบบว่า คุยกับฝอนะคะแบบว่าเราก็ต้องพิจารณาด้วยนะเพราะว่ามันก็อาจจะเจอที่สแกมเมอร์และคนดีจริงก็มีนะคะเราก็ต้องเลือกเฟ้น ค้นหานะคะเดี๋ยวถ้าเรานะคะ เขาเรียกว่า ถ้าเรายิ่งเราเขียนเป้าหมายในการหาคู่เรานะถ้าใคร ยังไม่ไปดูมาดามพีชเลเวล1นะในการเขียนชายในฝันอย่างไรนะก็ให้คุณไปเขียนนะมันอาจจะช่วยคุณ ดึงดูดคนที่ใช่อ่ะมาเร็วขึ้นนะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามา รับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ ถ้ายังไงนะถ้ามีภาคต่อไปก็จะมาเล่าให้ฟังนะแต่ถ้าไม่มีก็นะก็จบภาคนี้นะ <laughs> อันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนักเรียนนะที่ สอบถามเข้ามานะคะเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อมันมาแนวนี้มันก็มีนะแต่ว่ามาดามพีชไม่ตัดสินนะว่าเอ้ยเป็นสแกมเมอร์หรือไม่สแกมเมอร์ให้คุณนะไปตัดสินเอาเองให้คุณไปใช้ sense ของคุณว่าโอ๊ยมาแบบนี้เราจะเขาเรียกว่าเราจะปกป้องตัวเราเองได้อย่างไรนะคะไม่ใช่เขามาโยนความผิดให้กับคุณแล้วคุณจะรู้สึกผิดนะที่คุณไม่ได้รับของเขาแล้วคุณก็จะใจอ่อนว่าส่งมาเลยนะฉันไม่เป็นไรฉันเชื่อใจคุณอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วขอบคุณทุกคนนะแล้วก็มาดามพีชขอตัวไปทำงานก่อนนะคะสามีมาตามแล้วฮ่านะ สำหรับวันนี้นะไปแล้วบ๊ายบายนะคะ Have a good day everyone นะ See you next time bye.